สิ้น เอกสารตอนนี้ก็คือใบขนสินค้าขาออก นะครับเป็นหลักเลยนะครับโดยหลักของ การค้าระหว่างประเทศ ศุลกากรเปรียบเสมือนประตูบ้านนะผู้ดูแลประตูบ้าน นะครับการจะเข้าจะออกแต่อย่างไรก็ตามนะครับศุลกากรดูแลเรื่อง ภาษีอากร และพิธีการศุลกากร สองระบบเท่านั้นเองฮะ ภาษีกับพิธีการศุลกากร นี่เป็นภาระหน้าที่นะครับซึ่งถือเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการทั้งสิ้น นะครับส่วนอีกภาระหนึ่ง เป็นภาระ ตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้นะครับเป็นภาระที่สำคัญ และถือว่าเป็นต้นทุน ของผู้ประกอบการมีคนเปรียบเทียบนะครับว่ากฎหมายศุลกากรระเบียบวิธีการศุลกากรเนี่ย เป็นลักษณะกฎหมายปราบเซียน แต่ถ้ากฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในการขออนุญาตส่งออก เขาเรียกว่ากฎหมายปราบยอดเซียน เราต้องไปรู้อีกว่า สินค้าอะไรบ้างที่เราส่งออกไปต้องติดต่อหน่วยราชการ นะที่มีกฎหมายนะฮะ คอนโทรลอยู่ อย่างนี้เป็นต้นเช่นการส่งพืชออกไป ก็ต้องดูว่ากรมวิชาการเกษตร เขาดูแลหรือเปล่า นะฮะซึ่งตอนสัปดาห์ที่ผ่านมาเราดูแลเรื่อง ไม้พยุงเห็นไหมครับ การส่งออกไม้พยุง ก็ติดกับดักสองกับดักเลยคือด้านศุลกากร และยังต้องขออนุญาตกระทรวงพาณิชย์ นะฮะเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจะจัดไม้พยุงเป็นไม้ที่อยู่ในไซเตส อนุสัญญาไซเตสอย่างนี้เราก็ต้องไปดูว่ามันติดกับดักกฎหมายอื่นด้วยหรือเปล่า นะฮะอันนี้เป็นสองสอง กำแพงที่สกัดกั้น นะฮะถึงตรงนี้ก็อยากจะนำเรียนว่า ในส่วนของศุลกากรและส่วนของรัฐบาลนั้นเนี่ย กุศโลบายหรือนโยบายด้านภาษีอากร สินค้าส่งออก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีภาระภาษี นะครับมีเพียงสามรายการสินค้าเท่านั้นนะท่านจดไว้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นออกจากห้องนี้เนี่ย ใครมาถามท่านท่านตอบฟันธงได้เลยนะครับ ว่าอะไรบ้างที่ต้องเสียภาษีอากรขาออกหนึ่ง นะครับ หนังโคหนังกระบือ บางคนท่านคิดงงแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเก็บภาษีพวกนี้ เก็บเพื่อสงวนไว้ซึ่งวัตถุดิบ ประเทศไทยผลิตเครื่องหนังสำเร็จรูปได้อันดับต้นๆของโลกนะครับต่างประเทศต้องมาจ้างประเทศ